ครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 12 วันนี้หนาวมากครับ โอ้โห พามายามบ่วงหนูเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้มาใส่ไว้ค่ำหน่อย รีบๆ มาดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่า สภาพอากาศตอนนี้ครับ อำเภอภูเรือ 9 องศาครับผม หนาวสุดๆ 7 โมง เพิ่งจะ 7 โมง 10 นาที โอ้ย
ยามใส่แต่นี้วะ เอ้า ดีดนะ ดีดแต่บ่คือ
อุ้ย
เอ้า นี่ดีด
ฮะ
ดีด ในของดีดเลย
ได้บ่วง เอ้า
หลังแรกครับ
ดีดแต่ไม่โดนหนู
แต่ไม่โดนครับ
อีหยังวะ เอาใส่บ่วงจ้ะ
ได้ใส่หันบ่
บ่ได้ขึ้นไปเหรอวะ ถอยขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยว ติดต่ำๆ เลย
ใส่บ่วงจ้ะ เอ้า เจ้าคือวางแหวนี้
เอ้า ไหม้บ่ล่ะ หลังไหม้บ่
บ่
เอ้า อันนี้ไม่โดน
ไม่โดน คิดบ่เห็น จำบ่ได้
จำบ่ได้อะ ผู้ชายจำบ่ได้
โอ้ย หนาวมาก
อันนั้นก็ดีดแบบนั้นนะ
เอ้า อันนี้ก็ดีดแต่บ่โดนอีกแล้ว อะไรวะ หนู พวกนี้คือเป็นที่นี่วะ แต่ยังเย็บหวยไปเดี๋ยวหัว เฮ้ยดิช่องล่างวะอะไรวะ
แล้วหอยลิ้น
มันโน่หน่อยปะวะ
ค่อย เอาโดนครับโดน โอ้โห
โดนแล้วโอ้ยตัวเป็นๆอยู่เลยตรงนี้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่โดดยงยงยงเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มันเป็นคุยมาใส่หัว
เอามาห้องเดี๋ยว อู้ขี้ตมเจ้าขุบใส่บังกันไปก่อนนะขึ้นบุกคนไปไทยเอา อันนี้ก็เอาใส่อันนี้ก่อน
หนูป่ะ
โอ้ยนี่อันนี้ผมใส่กับมือเลย อุ้ยดูดึงเฮียดึงก่อนเฮียก่อน จับก่อนเฮีย ห่างนู่นนั่นนะก่อนนะนั่น นี่หนึ่งแต้มเช้านี้
ไม่ได้พวกปุ้ยใส่เนาะข้าวเหนียวป่ะ
<laughs> ยังไม่ตายเลย
ลูกมันครับ มีหำครับ ตัวผู้
ไป เก็บหนึ่งผลงาน โอ้หลังนั้นก็ดี
ไหนมาดิ
นี่
บอลหน้าหนึ่ง
หลังนี้ก็โดนอีกครับโอ้โห
เอ้าโดนเหรอ
ติดติดกันเลยครับ
โดนเหรอ
ติดติดกันเลย
โอ้โห
โอ้โห
มันหมานครับเดี๋ยว
มันหวานมันหวาน
โอ้โห
โอ้โหสองแต้มติดติดกันเลยครับวันนี้มันหมานครับมันหมาน
มันหมานครับ โอ้โห
บดอะไรเงี้ย เดี๋ยว ตามกันต่อครับเมื่อวานนี้ผมไปทางนี้ป่ะ
เออไปหีกันไปหีกัน
เจ้าไปทางนี้นะ
อ้อมไปหุ่น
โอเค
เอ้าโดนอีกครับแล้วนี้ก็โดนครับ
เอา
โอ้โห
โอ้โหสามแต้มติดอุ้ยสามหลังติด นั่นเป็นทุกหลัง
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหสุดยอดตอนนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆสมกับตื่นแต่เช้ามาหนาวๆนี่ โอ้โห
โอ้โห สามแต้มครับ
เอาละครับสนุกแล้วครับวันนี้ จะติดตามต่อครับ โอ
เดี๋ยว้
ย
หลังนี้ไม่โดนครับ ดีแต่ไม่โดน
โอ้โห
ไปโดนหลังนู้นครับ
ดิด ทุกหลังเลย
มาโดนหลังนี้ครับ
ดิดทุกหลังโดนหลังนี้ครับโอ้โห ลูกอีกแล้ว หมานแท้ๆหมานแท้ๆโอ้ดิดมันดิดนั่นดิดหนูน้อยเนาะ ดิดหนูน้อยมันยักษ์บ่ฮึกนะ โอ้โหตัวนี้ก็ยังไม่ตายอีกแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่ตาย
อ่านผมใช่ไหม
นี่ จับหางก่อน มัน โอเค มันมาครับ4ตัว
4แต้มนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แล้วค่อยกี่ถือยังไง
เป็นพวง โอ้มาจัง มัน
เดี๋ยว อันนี้ครับ
ผมเก็บเย็บร่างนี้นะน้องหวานเนี่ย
ไงบอกอยู่
แล้วก็ร่างอีกเจ้าซีส่งร่างนี่ก็มีขนาดนั้นแค่นี้ป่ะ แค่นี้คุณบ่พยายามคือ
บ่อยากขึ้นไปหินนะของ ใส่หินบ่
มันมาแต่คันนี้นี่ก่อ
บ่อยากคันนี้
ฮะ
เพราะว่าปลากล้วยเอามาขนาดนั้น
ดิ
นะยก
แต่คันนี้เจ้าบ่ได้ยากไปบ่
บ่ได้ใส่
คือจะใส่แค่นี้ฮอบมันอันนึงนะ
ใส่อันนึงก่อน
บ่วงอันนี้นะ จะไม่ไปสินะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อันนี้พอดี โอ้ยอันนี้ มันลากไปอยู่เนี่ย เดี๋ยวคือ
ลากไปแต่บ่โดนบ่
นี่เด็ก ใส่พุ่งตรงนี้
เดี๋ยวเมื่อวานนี่เกือบหุ่งให้มาอยู่มั้ย
เดี๋ยวห้าอยู่
เห็นบ่
บ่แม่นอันนั้นบ่
เป็นบ่วงบดิตัว
บ่แม่นอันนั้นบ่ บ่แม่นอันนั้นโอ้โดนสองครับ
นู่นสอง
โอ้โห
สองกันใกล้ๆเลยครับสองแต้มใกล้ๆเลยอันนี้นิ่นบ่อันนี้มีป้าขางนางอยู่เนี่ยเฮ้ย ผมก็เลยเอาใส่ดีๆไว้อันนี้เนี่ย ดีบ้างๆเนี่ย โดนครับโดน ว่าอยู่มันดีเซ่เด้นี่เอาอยู่นี่นี่หาแต้มเราเป็นพวงแต้มที่6อยู่นู่นโดนโอ้นี่เป็นพวงจริงๆ
แต้มที่6ครับ อันนี้ไม่ดีครับ
โอ้ยหมานครับหมานโอ้มันยักหอยเป็นเขาเนี่ย มึงนี่หอยเด็บเหรอไหนดูไหม ถ่าย โอ้สุดยอด โอ้หมานครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้าๆครับ โอ้ย
เบิดเหรอวะมึงไง ไม่ได้ใส่วะ
อยู่นี่ก็สามล่างแล้วก็โบวะ
โอ้ ตรงนี้วะนะ 6ตัวครับ
6ตัวครับเดี๋ยวติดตามต่อหมายที่2ครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ใส่ไว้2ที่ครับ
ครับถึงหมายที่2แล้วครับ ตามได้เลยครับ เอาละครับโดนครับโอ้โห โดนกลับครับ เนาะอันนั้นโดนกลับครับเลย
อีหยังไก่บ่วะบ่หอยกินก่อนนะหอยอีหอยเล่นไก่ซื้อ
หนูเลยครับลูกครับ
ๆโอ้ย
มันครับ
<coughs> คือบ่ใส่ซ้ำเมื่อวานนี้เด้อวะ
ติดตามต่อนะครับ ตามต่อนะครับ
บ่ฮอตรักมัน
โดนไหม
บ่หอยเข้าเลย ก็กลับไปสิ
ดึงไปว่า
เอากลับดีดบ่มีตัว
ฮัน มา
โอ้ยคึกอยู่หาง
ไหนดู
ห้ามไงวันนี้โตเหมือน ตายคือมาตายอยู่นอกกัดที่นี่วะ
อ๋อโดนครับตรงขาเล็กครับ
<laughs> น้องของขาวเอ้าแล้ว มันรุดดอกแสดงวะมึงดิ แล้วกลับอยู่ข้างนอกนู่นแล้วนอนตายอยู่ของมัน เนี่ยงวะงงเลยกูช็อตนี้
ได้อีกแต้มครับ